สวัสดีค่ะ หนูเบียร์ไบโยน่าใสโอเวอร์นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวในส่วนของตัว Bio Cleansing Water ตัวนะคะ ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้า ที่เรียกว่าใครที่เมคอัพมาเยอะๆเนี่ย ใช้ตัวนี้เลยเลิศมาก เพราะว่าจะทำความสะอาดได้เรียกได้ว่าสุดๆ ตัวนี้ก็คือว่าแบบเช็ดออกจนหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเลิศอย่างไร นี่ตัวนี้เลยนะคะ อันดับแรกเลยเดี๋ยวหนูเบียร์จะลองในส่วนของใช้รองพื้นนะคะ ยี่ห้อหนึ่ง นี่ตัวนี้ฉีดตกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สำหรับในส่วนของ Bio Cleansing ตัวนี้จะเช็ดทำความสะอาดผิวหน้าเลิศยังไง หยดลงไปบนสำลีให้มันเยอะนะ แต่ว่าก็คือให้เปียกนะคะ ปาด คือครั้งเดียวออกเลย นะคะ ง่ายมากเลย นะ เกลี้ยงเลยนะคะ เบียร์จะลองใช้ปากกาเมจิกรีดนี้เลยนะคะ แล้วลองใช้ตัว Bio Cleansing Water เนี่ย เช็ดดู นี่นะคะ ก็ เช็ด คือใช้แป๊บเดียวออกเลยนะคะ นี่ออกเลย คือถูเบาๆไม่ต้องแบบไปรุนแรงกับมัน ที่สำคัญคนแพ้ง่ายใช้ได้ด้วยไม่แสบตานะคะ และนอกจากนี้เดี๋ยวหนูเบียร์จะลองใช้กับในส่วนของดินสอเขียนคิ้ว นี่เลย ตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ทางไบโยพัฒนาเรียกได้ว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะดูแลผิวหน้า เพราะว่าคนที่จะลงครีมหรือว่าบำรุงผิวหน้าจริงๆเนี่ย บางคนเช็ดไม่เกลี้ยงอะทำความสะอาดผิวหน้าไม่เกลี้ยง ยังไงหน้าก็ไม่ใส ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็จะช่วยลดในส่วนของสิ่งที่จะไปอุดตันให้เป็นสิวอุดตันสิวอักเสบนะคะ ก็ ต้องเริ่มต้นในส่วนของการดูแลผิว โดยการเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดนะคะ ก่อนที่จะลงครีมหรือทำความสะอาดผิวหน้าต่อไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนี้ นะคะ ก็คือเช็ดออกเลย นะตัวนี้นี่เลย ง่ายมากๆ แล้วก็ใช้ดีเวอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือสะอาดเวอร์ด้วย แล้วก็ตอนนี้ใครที่สนใจก็มีสอบถามรายของราคาพิเศษได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็ใครสนใจก็ไบโย หน้าใสเวอร์มาสอบถามได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นวันแม่ด้วย ใกล้ถึงวันแม่แล้วนะคะ ที่ใครที่อยากจะ ซื้อของขวัญให้คุณแม่นะ อยากให้คุณแม่สวยเวอร์หน้าใสเวอร์หน้าเด้งเวอร์เนี่ยก็นี่เลยไบโยเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นติดตามกันให้ดีนะคะสำหรับในส่วนของ สินค้าโปรโมชั่นสำหรับวันแม่นะคะ และอย่าลืมในส่วนของนี่เลยไบโย Cleansing Water ตัวนี้ลดมาก ใครที่อยากจะทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก เรียกได้ว่าแต่งหน้าแล้วเช็ดออกหลุดปุ๊บนะ ก็คือสะอาดเด้งแน่นอน ตัวนี้นะคะ พร้อมที่จะบำรุงผิวหน้าในขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ยังไงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ โอเค วันนี้หมูเปียไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ